ออกจากโรงพยาบาลแล้ว <laughs> เปลี่ยนขับแล้ว
เรียนขาดแล้ว
bye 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 ห้องพักอัน
โรงแรมหรู
ที่นอนดูดวิญญาณเพราะว่า นอนมาราธอนมากเลย จริงๆแล้วมีห้องน้ำสองห้อง ห้องน้ำห้องนี้ก็เลิศ
<laughs> คือกัน
เนี่ย โอแมนโรงแรมหาดาว เราก็จะไปรับยาแล้วก็กลับบ้านนะคะ ทำงานต่อ ออกสื่อได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณ
ออกสื่อได้ไหมเนี่ย
ออกได้
ถ้าแดขอบคุณพี่แอดมินบ้านเอลเอ็นนะคะ ขอบคุณพี่แมวส่งข้าวส่งน้ำแล้วก็มาดูแลน้องๆ เพราะว่าเราป่วยอยู่ที่101นะคะ วันนี้ <laughs> ไปกลับบ้านกัน โอ้แล้วก็ขอบพระคุณนะคะ กระเช้า
แบรนด์
แบรนด์นะคะ จากโรงพยาบาล จุรีเวชจังหวัด101นะคะ มอบให้คนละกระเช้ากับเลิม
อีกหนึ่งรอบไปรอแถว
หัวกะหูว่าเพิ่นมีเห็นหอดกระเช้าเยี่ยมเฮาให้เพิ่นดิ
นะ
หัวกะหูว่าคันป่วยเพิ่นมีกระเช้าให้ <laughs> ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณการดูแลเป็นอย่างดี ข่อยก็ยังงึดห้องพักโรงพยาบาลคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้คันดูแลดีปานนี้ก็ คักปานนี้ละบ๊ายบาย
เลือกทำไม
บ๊ายบาย ออกมาแล้ว <laughs> ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
ถ่ายรูปไปหนึ่งกลุ่ม ขอบคุณพี่ๆพยาบาลนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางโรงพยาบาลด้วยที่ดูแลเป็นอย่างดี ขอบคุณคุณหมอเจ้าของไข้ด้วย
คุณ พี่เดียด้วยนะครับ
เฮ็ดผมดีๆนะเฮ้ยเขาจะว่าเขาเป็นคนป่วย
คุณ AIA ด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่เดีย ขอบคุณ AIA ด้วยค่ะ เดี๋ยว เราก็จะโอ้ร่มเย็นสวยๆดีแท้โรงพยาบาลเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปงานต่ออยู่ที่อุดรนะคะ
ไปอุดร
ไปอุดรจ้า ไปแล้ว